คงจะพร้อมจะได้ กล่าวคำถวาย คุณโยมรุจิราพรทั้งคุณโยมนิธิยาภักษ์และก็คุณโยมปีพนัทและก็คุณโยมนมิตา ผูกรักนะก็สามท่านสี่ท่านมาถวายภัตตาหารเพลวันนี้ไม่ว่านะโมสามหยดน้ำเพื่อเป็นพลังบุญสาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีกรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแต่พระภิกษุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายภัตตาหาร
ขอถวายภัตตา
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
จากการถวายครั้งนี้
จากการถวายครั้ง
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่และการงาน
ในหน้าที่และการ
พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง
พร้อมทรัพย์สินเงินทอง
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้ แด่ดวงวิญญาณ
ให้แก่ดวงวิญญาณ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอมีส่วนร่วม
ขอมีส่วนร่วม
ในการถวายครั้งนี้
ในการถวายครั้งนี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมด้วยญาติญาติ
พร้อมด้วยญาติญาติ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
สาธุสาธุอานิสงส์ที่ถวายเพลวันนี้ ส่วนหนึ่งก็ไปถึงดวงวิญญาณญาติญาติและก็ญาติธรรมที่คุ้นเคยกัน อีกท่านหนึ่งที่สำคัญ ที่สุดของคุณโยมทั้งสามทั้งสี่ท่าน คือ คุณโยมนิกรทีฆธรานนท์ที่ล่วงลับไปหลายเดือนแล้วอานิสงส์ที่ทำบุญนี้ขอเป็นพลังบุญพลังกุศลส่งถึงดวงวิญญาณ คุณโยมทีฆนิกรทีฆธรานนท์ได้รับพระราชสงฆ์และพระราชสงฆ์แล้วจงไปสถิตอยู่ในภูมิที่ดีภพที่ดีส่วนคุณโยมทั้งสามทั้งสี่ท่าน มีคุณโยมรุจิราพรบ่อนาคคุณโยม ทิธิยาภัก ภคพลนิธิธนชัย แล้วก็คุณโยมเอกธนัทเขตอนันต์ และก็คุณโยมนมิตาภูศัพท์ภูครักขอ บารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายินแปลงจงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีปรมัยแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อทุกท่านเถิดสาธุสาธุ คุณโยมเอกธนาถวายนะ
สาธุ
สาธุสาธุ ก่อนคุณโยมเนนถ่ายให้
ครับ
วันนี้ไม่มาเช้าก็มาเพล <laughs> สาธุสาธุ โยมนั่งที่เดิมนะ กรวดน้ำนะ ยะถา